อยากกินขนมอิ๋วก้วยนะคะ พอดีหารูปเก่าๆที่เราเคยทำนานแล้ว นี่เราเริ่มทำใหม่ กระหล่ำเหลือจากการกินสุกี้นะคะ ก็มาทำเห็ดหอมนะคะ กระหล่ำนะมาหั่น แต่ก่อนเราอยู่แถวไอ้โกบอตลาดภู วงเวียนใหญ่เงี้ย เราจะได้กินพวกอาหารจีนแบบอร่อย ยิ่งวันเจนะ เขาปั้นเป็นแบบสวยมากพวกแป้งอะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอามาผัด เนี่ยเราเคยทำกินแบบนานมาก ตอนมาอยู่ฝรั่งเศสใหม่ๆเนี่ย ปีสองพันหก สองพันห้ามั้ง อันนี้หารูปเก่าๆแล้วก็หิว แครอทไม่มี มีเห็ดหอม ว่าจะใส่หอมใหญ่ อิ่วก้วยที่แบบเราไปกินที่แถวตามโรงงิ้วอ่ะ ที่ไปกินตรงงิ้วไอ้โกบออ่ะ เจ๊กี้นั่นตัวเองยังไม่เกิด ใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่พริกไทยลงไปนะคะ ผัดไม่ใช้น้ำมันนะ เราใช้น้ำเอา น้ำผัด นี่นะคะ หั่นแล้วก็ใส่ลงไป เมื่อกี้เราอุ่นน้ำร้อนแล้ว เอ้ย เราลืมแช่ มันนะคะ เนี่ยใช้หัวเดียวพอ พอดีเราทำน้อยค่ะ เราเลยใช้หัวเดียว เดี๋ยวลองดูก่อน ใส่ซีอิ๊วขาวด้วยนะเมื่อกี้ มันแห้งแล้ว แต่ก่อนเราทำนานแล้วนะ เคยมีไส้กุ้งด้วย ความอยากกินก็หัด ต้มมันนะคะ ไส้เสร็จแล้ว ต้มมันเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาบด บดผสมแป้งนะคะ นี่นะคะ บด บิลลี่บอกว่าอยากกินอะไรหารูปใส่เป็นอัลบั้มให้นางนางจะไปซื้อร้านไทย พอดีไปเจอรูปอิ๋วก้วยอันเก่าๆอ่ะ อยากกิน ที่บดมันเราก็ห่อไปไทย ใช้ส้อมบดเลย อันนี้แป้งข้าวเจ้า นี่แป้งข้าวเหนียวนะคะ เราก็จะมาทำบันเชลหรือว่าขนมฝักบัว แป้งข้าวเหนียวนะคะ หมดแล้วห่อหนึ่ง นี่นะคะ ใส่เกลือ ใส่น้ำมันนิดนึง ใส่น้ำนะคะ นี่นะคะ นวดเสร็จแล้ว เติมน้ำทีละนิดทีละนิดนะคะ เดี๋ยวมันแฉะ นี่นะคะ แป้งดูเบร แป้งเบเล่ ที่นี่เขาเรียกอะไร ไทยเขาเรียกสาลีมั้ง แป้งสาลี นี่นะคะ เดี๋ยวจะมาปั้น นี่นะคะ แล้วก็จะมาปั้น เสร็จแล้วนะคะ ปั้นได้ขี้เหร่มาก คือปั้นได้ขี้เหร่มากนะคะ ทุกคน ใส่เกลือนะคะ ในน้ำมันนิดนึง จะมาทอด วันนี้คนชิมไปทำงาน ทำวันหนึ่งหยุดแปดวันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มากินกันนะคะ อืม ใช้ได้ เผ็ดพริกไทยเค็มนิดนึง มันจะขมๆอ่ะ ไม่กะหล่ำปีกับเห็ด กับ ถ้ามีกุ้งก็ใส่กุ้งถามว่ารสเป็นไงมันบอกร้อน เป็นขนมกินเล่นสมัยก่อน เนาะพวกแหล่งไอ้ตลาดพลูอะไรเงี้ยจะมี พวกแถวแถวจีนจีนเยอะคนจีนเยอะจะมี อืมเสร็จแล้วค่ะผู้ชมท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ ทำไมไม่ชัดอ่ะชลี นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูเห็ด เห็ด